พีท คุณผู้ชมสวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์สดในรอบนี้นะครับตอนนี้เรายังคงอยู่ในบรรยากาศของงานเกษตรกำแพงแสนนะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับวันนี้ผมบอกนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดานะครับแต่คนยังเยอะอยู่นะฮะมากันแบบเรื่อยๆนะครับและโซนที่ผมอยู่ตรงนี้นี่ขายทั้งต้นไม้อุปกรณ์นะฮะทางการเกษตรนะครับโอ้โหต่างๆเยอะมากครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเราก็ได้ชมภาพบรรยากาศนะครับทั้งโซนที่เป็นนิทรรศการนะครับในห้องแอร์ตรงนั้นก็จะมีผลงานวิจัยกว่า 30 บูธด้วยกันนะฮะช่วงเช้าที่เราพาไปนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เราพาไปดูบรรยากาศของคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่ปีนี้ก็บอกไปแล้วว่ามีความพิเศษมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดมางานนี้เนี่ยไม่พาคุณผู้ชมมาเดินช็อปก็คงจะไม่ครบบรรยากาศของงานเกษตรในปีนี้นะฮะนี่นอกเหนือจากสินค้าปุ๋ยเมล็ดพันธุ์นะครับ ต้นไม้นะครับพันไม้ต่างๆไม้พืช ดอกไม้ประดับนะฮะพืชผลต่างๆวันนี้เขาเตรียมมาเยอะมากครับอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะถนนตรงนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับยังสามารถเดินได้รอบๆของสระพระพิรุณตรงนี้นะฮะโดยรอบได้เลยนะครับเป็นยังไงล่ะต้นไม้ปีนี้สวยไหม โอ้โห นี่ หลิวทองหลิวทองอันนี้หลิวทอง เป็นคนชอบหลิวมาก มีพุทธ อะไรอะพุทธสุภโชคโอ้นี่ราคาไม่แพงนะ35 บาทบริการส่งต้นไม้ฟรีด้วยนะครับเดินมาเดินไปอาจจะหิวภาพบรรยากาศต่างๆกลิ่นต่างๆก็เข้ามาก็สามารถ ช้อปปิ้งได้สบายๆนะครับนอกเหนือจากที่จะมีสินค้าอุปโภคบริโภคของพี่น้องเกษตรกรแล้วนะครับเข้ามาโซนนี้เองตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นบูธต่างๆของน้องๆนิสิตนักศึกษาแต่ละภาควิชาอย่างอันนี้น่าจะเป็นภาคของ วิชาโรคพืชนะครับ อ้าว <laughs> อันนี้คือใครที่มีปัญหาเรื่องของวิชาโรคพืชนี่ก็ลองติดต่อสอบถามได้นะบูธนี้ด้วยนะครับอันนี้อีกหนึ่งบูธนะฮะอันนี้เป็นคลินิกเกี่ยวกับสุขภาพพืชแต่ถ้าเกิดรู้สึกไอ ไม่สบาย ผิดคลินิกนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาถามสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นคลินิกรักษาโรคพืช
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นคลินิกสุขภาพพืชของภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรกำแพงแสนครับ
แสดงว่าผมไออะไรผมมาไม่ได้เลย
คือ เราก็จะเน้นที่พืชนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าเกษตรกรท่านใดเข้าร่วมงานเกษตรกำแพงแสนครับสามารถนำตัวอย่างเนี่ยมาให้ทางคลินิกสุขภาพพืชนะครับ
ครับ อ๋อ
ช่วยวินิจฉัยโรคให้ได้ฟรีเลยแต่ว่าถ้าหลังจากงานเนี่ยครับสามารถติดต่อที่คลินิกสุขภาพพืชเหมือนกันเราตั้งอยู่ที่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม
ครับผม เดี๋ยวมีจำกัดไหมของคณะนี้คือแบบไม้ดอกไม้ประดับเป็น
อ๋อพืชทุกชนิดครับผม
ทุกชนิดเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
เราสามารถก็คือมีคณาจารย์คอยช่วยให้คำปรึกษาก็การวินิจฉัยอยู่ครับผม
ครับจนถึงวันที่11เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าหลังจากงานนี้ก็สามารถติดต่อได้เหมือนกัน
จบงานเลย
เพราะว่าเราก็เป็นคลินิกสุขภาพพืชตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม
ครับส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเอามาให้วิเคราะห์
ครับผม
จะทราบผลทันทีเลยไหมหรือว่าต้องรอเวลา
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นโรคพืชที่เราพบได้บ่อยหรือว่ามีการวิเคราะห์ที่ไม่ได้ซับซ้อนมากครับแต่เราสามารถให้คำปรึกษาก็ให้คำแนะนำได้ทันทีเลยครับ
ครับ อ๋อก็บอกได้เลย
ใช่ครับผม
อ๋ออ้าวคุณผู้ชมตอนนี้ใครดูไลฟ์สดอยู่นะฮะแล้วที่หลังบ้านคุณที่สวนคุณมีปัญหาเด็ดมาโคนทั้งต้นโค่นทั้งต้นมายังได้
เอาเฉพาะส่วนที่เป็นโรคมา
<laughs> เอาเป็นโรคมาอย่าทั้งต้นมาเขาไม่มีที่เก็บนะฮะ
ครับ
โอเคขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ฮะผมถึงบอกแล้วว่า เป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างแท้จริงนะฮะคนที่มีปัญหาเรื่องของโรคพืชต่างๆไม่รู้ว่าใบมันเป็นอะไรไม่รู้ว่า ลำต้นเป็นอะไรรากเป็นอะไรเดี๋ยวลองมาปรึกษาเขาได้นะครับผมว่ามันไม่มีเสียค่าใช้จ่าย หมดวันที่ 11 นี้เท่านั้นโอกาสดีของคุณมาแล้วนะฮะเดี๋ยวมาแอบดูตรงนี้หน่อยสวัสดีครับอันนี้คือภาควิชาอะไรเอ่ย
ภาควิชากีฏวิทยาค่ะ
เกี่ยวพวกแมลงเอาเหรอแล้ววันนี้เอาอะไรมาโชว์หรือว่ามาจำหน่ายบ้างจ๊ะ
ค่ะ มาจำหน่ายค่ะ
อะไรบ้างอ่ะ
อันนี้เป็นพวงกุญแจค่ะ รูป
พวงกุญแจอะไรใหญ่ขนาดนี้
พวงกุญแจที่ทำจากมืออะค่ะทำเองใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ นี่ ห้อยกุญแจดอกเดียวเนี่ยเห็นกันทั้งประเทศเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหาย และนี่คืออะไรครับนี่
อันนี้เป็นสบู่ค่ะ ที่ทำมาจากรังไหมแล้วก็น้ำผึ้งค่ะ
อ๋อ มีกลิ่นไหมไม่มีกลิ่นเพราะปกติมันหอมอยู่
อ๋อมีกลิ่นค่ะ แต่ว่ามันโดนซีลไว้ค่ะ
จริงมาก มันซีนไว้อยู่ใช่ไหมอันนี้เป็นฟอกหน้าหรือฟอกตัว
ฟอกตัวค่ะ
อ๋อแล้วสรรพคุณยังไงผิวนุ่ม
ชุ่มชื่นค่ะ
ชุ่มชื้นอ๋อ ครับผมอย่างนี้ขายก้อนเท่าไหร่จ๊ะ
ก้อนละ29ค่ะ
29 อ๋อ
น่าจะต้องเปลี่ยน packaging ก่อนถึงจะขายได้นะ
มันผสมกับนมเหรอเป็นนมเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นนม
ครับ
อ๋อ
นึกว่าแหนแดงนะเนี่ย
เออเห็นไหมอันนี้สุขภาพ
อาหารไก่หรือเปล่า จริงๆใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเปลี่ยน packaging นิดนึง
ทั้งผิวกายนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเฮงๆปังๆรวยๆอันนี้อะไรเอ่ย
เราสามารถที่จะเอามา ถ่ายแล้วก็เพิ่ม
เป็นเลโก้
หน้าซื้อขึ้นมานะเนี่ย
เลโก้
ค่ะ
จริงๆ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้น้องประดิษฐ์ขึ้นมาเองแล้วมาขาย
packaging ก็ใช้ได้ฮะแต่คือไม่เหมาะกับการถ่าย
อัจฉริยะ
ไม่ใช่ค่ะรับเข้ามาค่ะ
ถ้ามองในมุมของการถ่ายภาพเนี่ยไม่เหมาะกับการถ่ายนะครับ
อ๋อเป็นพวกแมลงไงให้เข้ากับภาควิชาไง
ซึ่งแน่นอนแสดงว่า
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ผลิตภัณฑ์ packaging ของพวกนี้สามารถถ่ายได้แล้วก็น่าจะทำสีมันเหมาะสมกับการที่จะนำมาถ่ายนะครับ
โอ้นี่สวยงามมากเลย เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดูฝั่งนี้หน่อยนะฮะ
โอเคครับ
เอาจริงๆนะคุณผู้ชมฮะนอกเหนือจากโซนตรงนี้แล้วยังมีอีกหลากหลายโซนด้วยกันเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยพาไปดูแล้วกันนะครับ
แล้วมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นของภาควิชาเราด้วยนะครับมี คุกกี้ฮะ เป็นคุกกี้ อันนี้ เสี่ยงทายหรือเปล่า ตัวนี้เสี่ยงทายหรือเปล่า เมื่อกี้ต้าลองเต้นคุกกี้เสี่ยงทายดู
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะอย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าโซนนี้อีกหนึ่งโซนนะครับที่มีความสำคัญ
อันนี้เราถ่ายอีกรอบไหมครับพี่ หรือว่าถ่ายไปแล้วใช่ไหม
ตรงนี้เป็นของภาควิชาพืชไร่นะครับผมเราจะเห็นเป็นอุโมงค์นะฮะเป็นอุโมงค์ที่เป็นลักษณะของที่เขาเรียกว่าปลูกผักสวนครัวเป็นแบบปลอดภัยนะครับแล้วก็จะมีการจำหน่ายแล้วก็
โอเค สักครู่นะครับ อันนี้คุกกี้จริงๆมีขายกระป๋องนะแต่ผลิตกระป๋อง
มีการ ส่งผลตรวจได้ในเรื่องของโรคพืชต่างๆฮะเมื่อสักครู่นี้เราเห็นเป็นต้นอ้อยนะครับพันธุ์อ้อยนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์คนที่ชื่นชอบนะครับในการที่อยากจะถ่ายรูปนะครับตรงนี้เนี่ยของเขาจะเป็น
ชอบเลยนะ ผลิตภัณฑ์พวกนี้ทั้งหลายนะครับสามารถที่จะไปหาซื้อได้ที่ภาควิชาของเรานะครับมีประมาณ 2-3 เต็นท์นะที่อยู่ สามารถที่จะหาซื้อได้นะครับผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับเป็นอย่างดีเลยสามารถที่จะ
ภาควิชานะครับเป็นวิชาการด้านข้าวพันธุ์พิเศษนะครับของศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวแล้วก็สวทช.
เอาไป รับประทานก็ได้ซื้อไปใช้ก็ได้บริโภคนะครับแต่ที่ทานก็ได้ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีการขึ้นไปถ่ายรูปได้นะฮะนี่ฮะเขาเรียกว่าดินแดนมหัศจรรย์นาข้าวนะครับหรือว่าเรนโบว์นะครับ Rainbow Rice นะครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ ทีมของพวกเรานะครับ การถ่ายภาพโดยใช้โทรศัพท์มือถือครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับกันก่อนนะครับ
ทุ่งนาข้าวสรรพสีนะครับผมนี่ สังเกตนะฮะ KU 80 ตรงนี้นี่ก็ครบรอบ
ถ้าใครที่ต้องการที่จะ
เกษตรศาสตร์ 80 ปีพอดีครับแล้วก็จะมีรอยเท้ายักษ์นะฮะอีก 4 รอยด้วยกันนะครับแล้วตรงอุ้งตรงกลางของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการปลูกพันธุ์ข้าวนะครับ
นำผลิตภัณฑ์ของท่านนะครับมาขายนะครับสามารถที่ติดต่อภาควิชาของเราได้เลยนะครับแต่ทีมนะ ทีมงานเรานะสามารถที่จะ
เขาบอกว่าการปลูกข้าวเนี่ยมันจะปล่อยก๊าซต่างๆออกมานะครับอย่างเช่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซมีเทนนะครับ
บอกวันเวลามีภาพของเขาสามารถที่จะ น้ำเสียงของลูกค้า
แล้วก็ลดอุณหภูมินะครับต่างๆมากมายนะครับ
สวยๆแล้วก็มีโค้ดตรง ได้เลยนะครับ
และที่สำคัญเนี่ยนะฮะเขาบอกไปว่าก่อนหน้านี้จริงๆเนี่ยการปลูกข้าวเนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยทำให้สภาวะเนี่ยโลกร้อนได้ อันนี้เขาก็เลยอยากจะมีการรณรงค์กันนะครับให้มีการปลูกสายพันธุ์ที่ช่วยลดสภาวะโลกร้อนนะครับผม
ที่ช่องเก้านะครับโอเค แล้วจบแล้วสำหรับในช่องเก้านะ
นั่นก็เป็นอีกหนึ่งโซนที่มีความสำคัญแล้วก็คุณผู้ชมเองสามารถที่จะแบบว่า
โอเคครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับ
เข้าไปถ่ายภาพนะฮะตามบรรยากาศต่างๆได้นะครับเป็นถ่ายมุมสูงได้หรือว่าจะไปปรึกษาเขาได้นะฮะ
คน ขอใครที่เดินทางเกษตรไปก็ขอให้มีความสุขนะครับซื้อของกับติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับครับผมครับ
ไปปรึกษานะครับผมเรื่องราวนะฮะต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของข้าวพันธุ์ข้าวพันธุ์ใหม่หรือว่าพันธุ์ไหนที่สามารถช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ลดมีเทนได้นะครับผมลองไปดูนะครับแต่อีกหนึ่งจุดเดี๋ยวพามาดูหน่อยเห็นแล้วก็หิวมากเลยอันนี้คือ
มันหวานญี่ปุ่น
มันหวานญี่ปุ่นกำลังนึกเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวมันทำไมมันมี2,000เหรอจ๊ะ
ความหวานมันต่างกันค่ะ แล้วก็มีสองพันธุ์เพื่อที่แบบเอามาให้ลูกค้าได้เลือกชิมกันนะคะว่า
อ้าวเหรอพันธุ์นี้ชื่อว่าพันธุ์
คุริคาโกเนะค่ะ
<laughs> เออน้องไปได้แล้วพันธุ์นี้ชื่อพันธุ์
โอกินาว่าค่ะ
โอ้อันนี้เสิร์ฟว่าขายมานานแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้เราก็แอบอ่านป้ายด้านหน้าอยู่ก็ถามน้องเขาอ๋อแต่ว่ามัน รสชาติจะต่างกัน แนะนำเอาไปทำอะไรต้มเผาหรือยังไง
เป็นเนื้อสีม่วงค่ะ แนะนำเอาไปทำขนมจะดีกว่า เพราะว่ามันความหวานมันจะไม่มากเท่าสีเนื้อสีส้มค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋ออันนี้เนื้อสีส้มอันนี้คนละพันธุ์กันเหมือนกัน
ก็คือโอกินาว่าเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเนื้อคนละสี
อ๋อครับผมแล้วอย่างพันธุ์นี้เอาไปทำอะไรอร่อย
เอาไป นึ่งหรือไปเผาค่ะจะดี เพราะว่าเนื้อมันจะหวานและเนื้อจะหนึบ
อ๋ออันนี้เนื้อออกขาวๆเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคกิโลกรัมละ50 บาทเท่ากันเลย
ใช่ค่ะขายได้ทั้งหมด
ใช่ไหมฮะ อ๋อโอเคครับบรรยากาศขายดีไหม
ดี
ดีอยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวว่างๆมาอุดหนุน โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูฮะ ภาควิชาสัตวบาลกันหน่อยนะครับผม อันนี้บอกให้ความรู้แต่ว่า ผมมาตามกลิ่นเข้ามา ภาคเดียวกันหรือเปล่าสวัสดีครับอันนี้ภาคเดียวกันหมดเลยใช่ไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะอ๋อเดี๋ยวอันนี้เป็นโซนเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
เป็นทางนี้จะเป็นแนะนำพวกความรู้เกี่ยวกับการเรียนภาควิชาสัตวบาลค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากภาคเราเลย มีทั้ง
ครับ
เนื้อโคออร์แกนิก แล้วก็เบอร์เกอร์
อ่าฮะ
แล้วก็ไส้กรอกค่ะ
อ๋อแล้วอย่างอันนี้ขายยังไงบ้างเอ่ยขอดูราคาหน่อยครับเผื่อคุณผู้ชมหลายๆท่านมาแล้วสนใจ
อันนี้ขาย เป็นแพ็คค่ะอันนี้เป็นไส้กรอกหมูลมควันแพ็คละ120 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อจะเป็น150ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็จะมีแบบ เป็นเยอรมันด้วยค่ะ ก็คือแพ็คละ120
สายสเต็กมีไหมจ๊ะสายเนื้อยังไงบ้าง
มีค่ะ
โอ้นี่
ขายเป็นน้ำหนักค่ะ อันนี้เป็นสันสะโพกสเต็กค่ะ
นี่ฮะ320 กรัมนะ186 บาทนะ
ส่วนอันนี้เป็นสันนอกค่ะ สันนอกสเต็ก
นี่สันนอก282 บาทโอ
ribeye เพิ่งห้มดไปค่ะพี่
เอาแล้วขายดีมากเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ อันนี้เป็นเนื้อออร์แกนิกก็คือใช้แบบเลี้ยงแบบไม่ใช้ยาปฏิชีวนะค่ะ
อ๋ออันนี้ปลอดภัย
ปลอดภัยค่ะ
พอเสร็จปั๊บก็จะมาตรงนี้ถ้าใครไม่อยากจะซื้อไปทำที่บ้านก็รับประทานเป็นแฮมเบอร์เกอร์เลย ขายยังไงเอาวงแตก วงแตกหมดเลยขายยังไงครับ
ตัว เบอร์เกอร์หมูจะเป็นราคา 50 บาทครับ เพิ่มชีส 10 บาท เบอร์เกอร์เนื้อจะ 60 บาทครับผม
อ๋อ อ๋อโอเคครับผมเนี่ยหน้าตาประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้
แล้วเราก็จะมีเซ็ตขายแยกด้วยครับ เป็น 70 บาทครับผม จะรวมมีไส้เบอร์เกอร์
อ๋อ
มีโบโลน่า แล้วก็ไส้กรอกครับผม
โอเคเนื้อ beef เอาใช้มาจากของอะไรอะเนื้อ
โคกำแพงแสน
อันนี้เนื้อมาจาก KU Beef เหมือนกัน
KU Beef เหมือนกันเลยใช่ไหมฮะอ๋อโอเคครับผมใครอยากจะสัมผัสความอร่อยโดยใช้เนื้อของ KU Beef นะฮะลองมาชิมก่อนที่จะซื้อกลับไปบ้านนะครับผมนี่ เป็นความอร่อยที่อยากจะบอกต่อเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้หน่อยนะจ๊ะ น้ำตาลทรายเดี๋ยวอันนี้เขาคงเขาขายจริงหรือเขาหลอกเล่นเนี่ย น้ำตาลบ้านโป่งแล้วอันนี้อะไรสวัสดีครับผม
สับปะรดครับ
สับปะรดอันนี้ของพระวิชาหรือของอะไรครับเนี่ย
พืชไร่ครับ
พระวิชาพูดไร่เหรออันนี้ปลูกกันเองเลยปะเนี่ย
รับมาครับ
อ๋อโอเคแล้วมันมีความพิเศษยังไงอันนี้
เป็นพันธุ์ปลาตะเวียงครับ
ใช่ปลาตะเวียกรอบหวานหอมอร่อยครับ
กรอบหวานหอมอร่อย
ติดเปรี้ยวนิดนึง
เฮ้ย จำนวนตาเท่าไหร่ประมาณ
หลายตาอยู่ครับ
<laughs> ไม่น่าถาม แล้วขายยังไงราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างเอ่ย
ขายไงน้อง
ลูกละ30 บาทครับ
หัวละ30อ๋อโอเคอันนี้30อันนี้พร้อมทานได้เลยไหมหรือว่าต้องเดี๋ยวต้องรออีกหน่อย
ครับแต่บางอันก็ต้องเอาไปบ่มไว้ก่อน
ไปบ่มไว้ก่อนนะอ๋อโอเคครับผม
แล้วก็จะมีข้าวโพดครับผม
นี่ฮะอันนี้ข้าวโพดจากที่ไหนข้าวโพดจ๊ะ
อันนี้มาจากแปซิฟิกครับ
แปซิฟิก
บริษัทเป็นบริษัท
ตกใจนึกว่าแกเอาข้ามเรือมาแปซิฟิก
บริษัทครับเป็นบริษัท
แอตแลนติกโอ้โห อ๋อ
ลองเต็มฝักแน่นๆเลยครับอันนี้ฝักใหญ่
อันนี้อยากกินข้าวโพดต้มนะแล้วอันนี้เป็นอะไรข้าวโพดหวาน ก็เป็นกระป๋อง
ครับ
เป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าเอาไปอัดกระป๋อง
อ๋อคือแกะปั๊บเป็นฝักเลย
เป็นเม็ดเป็นเม็ด
ตกใจได้ไงบอกว่าเป็นอย่างนี้เลยก็นึกว่าแบบเป็นฝักเลย โอเคครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ โอเคนี่ฮะอันนี้เป็นบรรยากาศของ น้องๆนะฮะแต่ละภาควิชาเนี่ยเขาก็มาออกบูธกันนะฮะถือว่าเป็นสีสันของงานนี้นะครับผมแล้วก็สินค้าส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปว่าจะเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับภาควิชาเนาะแล้วก็แหล่งที่มาเนี่ยอย่าง KU Beef เองเนี่ยก็จะใช้วัวคุณภาพของ KU เราเองนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูอีกหนึ่งโซนนะฮะโซนเนี่ยคนมักจะเข้ามาขอข้อมูลความรู้โดยเฉพาะคนที่เป็นเกษตรกร ข้าวโพดนะครับแล้วก็ชาวไร่อ้อยเขาจะมีโชว์พันธุ์อ้อยนะฮะของทางมอเกษตรตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีเมล็ดพันธุ์พืชนะฮะอันนี้ของภาควิชาพืชไร่นานะครับ แต่จุดที่มีความสำคัญมากๆเลยนะฮะอีกหนึ่งจุดนะครับผม อีกหนึ่งจุดที่มีความสำคัญเนี่ยที่ผมอยากจะบอกว่าก็คือนี่ฮะเป็นจุดที่คนเขามาช็อปแล้วก็มาถ่ายรูป มากที่สุด ในงานนี้ก็ว่าได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวพืชผักสวนครัวนะฮะ หรือว่า World Vegetable Center นะครับเจออาจารย์อีกแล้วอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับขอใช้ไมค์เนาะ
ได้เลยครับทุกคนจะได้ฟังไปพร้อมๆกัน
ครับก็ยินดีเข้าสู่นะครับเทศกาลกำแพงแสนแดนอนุรักษ์
ครับ ครับ
สร้างพันธุ์ผักรับภาวะโลกรวนนะครับโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อน
ครับ
ร่วมกับศูนย์พืชผักโลกภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรกำแพงแสนครับ
ครับ
ก็ปีนี้เรานำนิทรรศการในเรื่องของสายพันธุ์ผักเขตร้อนที่เรา เก็บรวบรวมนะครับมาจัดแสดงให้ท่านได้ชมกันนะครับบริเวณซุ้มตรงกลางนู่นนะครับก็จะเป็นอุโมงค์ของน้ำเต้าหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ
ครับ ครับ
มีเป็น10รูปทรงเลยนะครับอยู่บริเวณตรงกลางนะครับก็เราเดินไปไหม
ครับอันนั้นอาจารย์ปลูกเองขึ้นเองแบบนี้เลย
ครับผม
ไม่มีผูกเชือกอะไรอื่นมา
ไม่มีห้อยนะครับไม่มีเอาตัวอื่นมาไม่มีกาวไม่มีกาว
อ่ะตามมาคุณผู้ชมมาตามมาเดี๋ยวจะไม่เชื่อนะเพราะว่าผมแอบเห็นเนี่ยตอนที่เราเดินทางมาถึงที่นี่นะคืออลังการมากเอางี้ดีกว่าอาหารหน้าเขาดู
ครับไม่มีกาวไม่มีกาวออกมาเชื่อมต่ออันนี้จากต้นจริงๆต้นสดๆดูจาก
<laughs> ครับ
กระถางได้เลย
ครับ
<laughs> นะครับก็จะมีน้ำเต้าหลากหลายรูปทรงเลยนะครับก็จะมีทรงกระบองทรงดัมเบลนะครับมีทรง swan shape คอหงส์นะครับมีทรงลูกจันทร์โอมากมายเลยนะครับ
ครับ
ก็อันนี้เป็นความหลากหลายของสายพันธุ์น้ำเต้าที่เราเก็บรวบรวมในประเทศไทย
อืม
นะครับบริเวณด้านหน้าฮะด้านหน้าก็จะเป็นซุ้มของมะระเห็นไหมครับ
ครับ
จะมีความหลากหลายของสายพันธุ์มะระตั้งแต่มะระขี้นกนะครับมะระจีนรูปทรงต่างๆนะครับ
โอ้
แล้วก็มะระรูปทรงหัวใจเคยเห็นไหมครับ
ครับยังไม่เคยเห็นแอบไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
รูปทรงหัวใจเนี่ยครับ
ทรงไหนเอ่ยทรงหัวใจอ๋อเนี่ยคุณผู้ชมฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่นี่นี่
เนี่ยครับเนี่ยเป็นหัวใจ ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับรูปทรงหัวใจไม่ต้องมีแบบไม่ต้องมีบล็อก
นี่นี่ เอาไม่ได้เข้าบล็อกมาเลยนะนะอ๋อ
ไม่มีบล็อกนะครับปลูกมาเป็นหัวใจเลย
เดี๋ยว อ๋อฮะ
เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็น พืชหนึ่งที่เราเก็บรวบรวมนะครับก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีมะระจีนลูกยาวๆลูกสั้นนะครับมีหลากหลายมีมะระขี้นกเห็นไหมครับ
ครับผม ครับ นี่แอบดูอาจารย์ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะไม่ได้มีผูกไว้นะอาจารย์นะ
นะ ไม่มีครับไม่มีกาว
ไม่มีกาวนะฮะอันนี้เกิดขึ้นเองนะปลูกใช้เวลาปลูกประมาณสักกี่เดือน
น้ำเต้าเนี่ยเป็นน้ำเต้ามะระเนี่ยนะครับประมาณ
ครับ
35-40 วัน
โอ้ ครับ
ลูกก็จะเก็บทานได้
ครับผม
นะครับอันนี้คือมะระนะครับ
ครับ
บริเวณด้านหน้าก็จะมีความหลากหลายของสายพันธุ์นะไม่ว่าจะเป็นตัวกะเพรา
ครับ
นะครับซึ่งอนาคตเราจะขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์มีกลิ่นหอมนะครับ
อันนี้แหละฮะ
อันนี้นะครับอนาคตเขาจะไปสกัดนะครับเขาเรียกสกัด เป็น เหมือนเอาไปสเปรย์กลิ่นอ่ะ
อ๋อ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 ครับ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 
เหมือนกลิ่นกะเพราอ่ะมันจะมีกลิ่นหอมของกะเพรา
ฮะฮะฮะ
ตอนนี้กำลังรออยู่ในช่วงของการขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์อยู่
ครับผม
นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ5สายพันธุ์ที่เราจะรอขึ้นทะเบียนในปีนี้
ครับ
นะครับ เนาะก็จะมีความหลากหลายของผักพื้นบ้านมากมายเลยอย่างเช่นหญ้าหนวดแมวนะครับ
อ๋อ ครับ
เขาบอกสรรพคุณมันก็คือขับปัสสาวะอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แก๊กฮวยเห็นไหมครับผักคลาดโดยสรรพคุณก็คือมีฤทธิ์เป็นยาชา
อ่าฮะอ๋อ
นะครับเราก็จะมีผักโขมนะมี มากมายหลายชนิดนะครับ สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอก็คือในตัวของกระเจี๊ยบแดง
นี่กระเจี๊ยบแดงนะฮะพาคุณผู้ชมดูกระเจี๊ยบแดงตัวนี้นะฮะ
ตัวกระเจี๊ยบแดงเห็นไหมครับ ใช่ครับ
แดงแดง
เราขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์มาแล้ว13สายพันธุ์
แดงสุดๆครับ
13สายพันธุ์นะครับ
ครับ
อนาคตปีหน้าจะขึ้นอีก4สายพันธุ์
โอ้
นะครับเป็นม่วงใจแอนและหูกลีบดอกใหญ่มากนะครับกำล
ครับ อ๋อั
งรวบรวมข้อมูลแล้วก็จะขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์นะ
ฮะ
ครับก็จะมีสีชมพูเห็นไหมครับจะมีสีชมพูสีเขียวเห็นไหมฮะเขียว
อ๋อ ครับครับอ๋อ
อันนั้นปริมาณสารเขาเรียกสารสำคัญก็คือสารแอนโทไซยานินมันต่างกัน
ครับ
นะครับอีกตัวหนึ่งที่เราโชว์เห็นไหมครับดอกแคนะผักพื้นบ้านเห็นไหมครับ
นี่โอ้ยออกสีสวยมากเลยสีออกชมพูชมพู
เห็นดอกแคสี ชมพูชมพูนะครับ
ฮะ
เราโชว์ปีนี้อยู่3สีก็คือสีแดงสีชมพูแล้วก็สีขาว
ครับ
นะครับผมเคยได้ข้อมูลบอกว่าดอกแคนะคนสูงวัยรับประทานดี
อื
เพราะว่ามันมีปริมาณพวกแคลเซียมค่อนข้างสูงเพราะนั้นคนสูงวัยแคลเซียมมันจะค่อยๆสูญหายไป
ม ครับ ครับผม
นะดอกแคช่วยได้ลองดูนะครับ
โอ้
เนาะ เราเข้ามาชมนะครับ เรามีความหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
มาฮะ อุยถ้าได้สวนนี้อยู่หลังบ้านนะคุณผู้ชมเอ้ยผมบอกได้เลยคำเดียวโอ้ย
มะเขือเทศเชอรี่กำลังติดผลเยอะแยะเลยเห็นไหมครับ ตอนนี้กำลังติดผล
นี่เพราะช่วงเช้าเราไปสัมภาษณ์อาจารย์มานะฮะตรงนี้นะฮะ
ครับ ที่นี่ก็มี
อ๋
ที่นี่ก็โชว์ด้วยนะครับ
อ
ที่นี่ก็โชว์ด้วยนะครับ อย่างเช่นผักพื้นบ้านอย่างบางตัวหญ้าหวานรู้จักหญ้าหวานไหมครับ
ครับ อ๋อรู้จักทราบฮะอันนี้อ๋อ
หญ้าหวานนะครับ
ครับ
หญ้าแท้ๆกินแล้วยังหวานเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผมฮะ
ลองดูนะครับ
ครับ เดี๋ยวลองพูดคุยกับพี่กันหน่อย
เชิญเลยครับ
พี่ไปช็อปอะไรมาเยอะแยะมากสวัสดีครับพี่ครับมาจากไหนครับเนี่ย
วัดโป่งครับ
อยู่ในคนพื้นที่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับคน
ราชบุรี
ราชบุรีครับ
อ๋อมาจากราชบุรีมาวันนี้วันแรก
ใช่ครับวันแรกครับ
ตั้งแต่กี่โมงแล้วฮะ
มาช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับ
อ๋อเที่ยงบ่ายๆแล้วได้อะไรบ้างในมือ
ก็
เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะอยู่ครับ <chuckles>
อันนี้เขาขายยังไง
นี้ก็ถุง25 บาท
อ๋อถือว่าแพงไหม
ไม่แพงครับถือว่า
ไม่แพงใช่ไหมฮะ
ครับ
มาดูบรรยากาศรอบๆของสวนตรงนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ร่มรื่นดีครับผมว่าอากาศเย็นว่านั่งนี่มันเย็นดีมันเย็นฮะมันเย็น
ฮะ ที่บ้านปลูกแบบนี้บ้างไหมมีไหม
ก็มีค่ะ
ปลูก
มีอยู่บ้างนะ
ครับ
ตั้งใจจะมาซื้อพันธุ์ผักไปปลูก
อ๋อโอเคปลูกแล้วให้ได้เหมือนอาจารย์แบบนี้ชอบไหม
<laughs> ปลูก
<laughs> เอาแบบอย่างนี้เลยนะอลังการแบบนี้เลยนะแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวไปช็อปตรงไหนต่อฮะ
อย่างเงี้ย <chuckles> เดี๋ยวว่า
อะไรนะเห็ด
เห็ดพันธุ์เห็ด
อ๋อไปดูเห็ดโทษนะอันนี้ทำเกษตรกรอยู่บ้างหรือเปล่าหรือว่าทำอาชีพอื่น
นะ ก็อาจทำอาชีพอื่นครับปกติครับผม
ทำอาชีพอื่นนะฮะ
ก็คือปลูกก็คือผักสวนครัวไว้กิน
ไปกินในครอบครัวไง
อ๋อโอเคเป็นแบบผักปลอดภัย
อืม ใช่
ใช่ไหมฮะโอเคครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับผมขอให้ช็อปเต็มที่ฮะเอาให้หมดกระเป๋าไปเลยได้ไหมนะ
ครับ
โอเค
ไปต่อไปต่อ
อ่ะป่ะเดี๋ยวเราไปต่ออุ้ยนี่อาจารย์เขาบอกว่าเขาอยากจะได้พันธุ์อาจารย์ไปปลูกแบบนี้ทุกวันนี้
ไปต่อไปต่อนะครับ
อย่างในงานเนี่ยมีพันธุ์จำหน่ายหรือว่ามีพันธุ์ให้ไหม
มีครับ มีเมล็ดพันธุ์อยู่ตรงนู้นนะครับจำหน่ายเมล็ดพันธุ์อยู่
อย่างน้ำเต้าที่เราเห็นแบบนี้หรือ
ก็อาจจะไม่ครอบคลุมทุกทรง แต่เราก็มีอยู่
อ๋ออ๋อ
นะครับ
โอเค
ก็ค่อยๆพัฒนาไปทีละทรงนะครับ
ครับผมครับ
ก็ทางด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นมะละกอเห็นไหมครับ เราจะมีมะละกอด้วยนะทำส้มตำ นะปีหน้านะฮะ เราจะออกมะละกอส้มตำพันธุ์ใหม่นะครับ
ครับ
เนื้อสีเหลือง
ครับ
ก็ บ่งบอกไปถึงคาสารสำคัญนะครับจะมีสารเขาเรียกพวกเบต้าแคโรทีนแคโรทีนอยด์อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ อ๋อ
เนาะก็จะออกสายพันธุ์ใหม่นะครับ
เดี๋ยวคืออาจารย์เนี่ยเขาเรียกว่าครอบคลุมเรื่องของส้มตำนะ
ครับ
มะละกอก็มีแล้ว
ครับ
นะฮะมะเขือก็มีแล้วอาจารย์ปูด้วยไหมครับ
มะเขือเทศก็มีแล้ว
เดี๋ยวหาปูมา
อ๋อปีหน้าพบกับพริกสายพันธุ์ใหม่พริกขี้หนู
เหรออันนั้นก็เอามาอยู่ในส้มตำได้
ได้ครับ
ตำได้เหมือนกัน
เหลือกระเทียม
โอ้โหอาจารย์เอาทุกอย่างที่เป็น
เหลือน้ำตาล
<laughs> เออ แล้วมุมนี้อย่างแฟนนี่เราใช้เวลาปลูกประมาณสักกี่เดือนถึงได้ขนาดนี้
ประมาณสัก 3 เดือน
3 เดือนนี่ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอนะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าตัวน้ำเต้าเองเนี่ยเราใช้เวลาเพาะกล้าประมาณ14 วัน
อู้
นะครับหลังจากนั้นมันก็เจริญเติบโตนะครับประมาณสัก50-55 วันมันก็จะเริ่มติดดอก
ครับ
นะครับพอหลังจากนั้นอีกมันก็ติดผลก็ค่อยๆพัฒนาโตขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะอยากจะได้ผลขนาดเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับครับอ๋อ
เนาะก็มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ
แล้วแบบนี้อายุเขาอยู่ได้ประมาณสัก กี่เดือน
จริงๆถ้าเราปล่อยดูแลดีๆเป็นปีอยู่ได้ครับ
เนาะแต่ก็ยังให้ผลผลิตเรื่อย
ยังให้ผลผลิตแต่นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีการเก็บผลออกไปด้วยนะ
ๆอ๋อครับ
แต่ถ้าปล่อยให้ติดผลอยู่อย่างเงี้ยตราบใดที่เมล็ดมันยังไม่แก่
ครับครับ
นะครับบางทีผลใหม่ติดมามันก็ร่วง
ครับ
เนาะมันก็ต้องรอให้เราเก็บผลนะครับผลัดเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนรุ่นนะครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ
อ๋อเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเวลาเดินเข้ามาในอุโมงค์นี้หนึ่งสิ่งที่คิดว่า ฉันอยากจะปลูกให้ได้แบบนี้
ครับ
มีความคิดแน่นอนเลยแต่พอสุดท้ายเอาไปอาจจะแบบองค์ความรู้ยังไม่พอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอาจจะไม่ได้ไซซ์ขนาดนี้
ครับ ครับก็มีปัญหาเข้ามา Facebook ศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อนนะครับก็มีปัญหาก็สอบถามข้อมูลกันมาได้อยากได้เมล็ดพันธุ์ก็สั่งซื้อได้เลย
อา ครับ ครับ ใช
นะครั่บไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องขับรถมา
ครับ
ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอุบัติเหตุ
ครับ
เราจัดส่งให้นะครับ
เดี๋ยวนี้ออนไลน์กันทั้งนั้นสะดวกสบาย
ออนไลน์ครับออนไลน์
นะครับผมโซนตรงนั้นเป็นโซนของ
เป็นภาควิชาพืชสวนเป็นโซนดอกไม้
อ๋อของอาจารย์ด้วยหรือเปล่าครับ
ลองไป ของ
อีกภาคหนึ่งใช่ไหม
ของภาคเดียวกันแต่ว่าคนละส่วน
อ๋อ โอเคครับผม
นะครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับ
ได้ครับขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับนี่ฮะใครมีปัญหาใครมีข้อมูลสอบถามอาจารย์เพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปฮะ เมื่อสักครู่นี้เราแอบเห็นคุณพี่เขาซื้อผักสวนครัวนะ เขาบอกว่า ต้นละ25 บาทเท่านั้นน่ะไอ้เราก็เลยจะไปพิสูจน์กันหน่อยว่ามัน25 บาทในราคานี้มันขายจริงหรือเปล่าเพราะปกติเราไปซื้อตามท้องตลาดนะตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะราคานี้ไม่ได้นะจ๊ะแล้วนี่นะผมว่าน่าจะเป็นแบบ ออร์แกนิกด้วยฮะอู้นี่ เกือบหมดทั้งแถบไปแล้วคุณผู้ชมดูด้วยกันโอ้เนี่ยฮะ ซื้อไปคนละต้น2ต้นครับโอ้โหนี่เราจะทันไหมเนี่ยเราจะทันไหมเนี่ยคือมาปุ๊บเนี่ยใส่หยิบถุงได้เลยนะ นี่ฮะใครสายรักสุขภาพนะฮะผักสลัดต้นละ25 บาทจริงๆด้วยคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นนี่เลือกได้เลยนะฮะต้นละ25 บาทนี่ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะใครที่อยากจะช็อปจับจ่ายใช้สอยและหา ผักนะฮะที่ ปลอดภัยแล้วก็ราคาไม่แรงเนี่ย มาโซนนี้ได้เลยนะครับรวมไปถึงเนี่ยผักต่างๆนี่อันนี้น้องเขาน่าจะขายหมดนะ ไม่ได้แค่ตกแต่งอย่างเดียวนะฮะอันนี้น่าจะขายด้วย
ว่ามันละลายเร็ว
อันนี้เราขายด้วยใช่ไหมครับน้องพวกนี้
ขายทั้งหมดเลย
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่
ถ้าเป็นผักเคลจะต้นละ120 บาททุกต้นเลย
120 บาทพี่เหมาไปหมดเลยเหรอครับเนี่ยยังโอเค
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> พี่ว่ายังใจเย็นๆ
จะมีในส่วนของกะหล่ำปีด้วยอันนี้ต้นละ60 บาททุกต้นเหมือนกัน
กรัม60
ครับ
อ๋อโอเคฮะ นี่ฮะทุกอย่างที่นี่ที่เห็น เป็นผักสวนครัวนี้เขาจำหน่ายหมดนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมใครก็ตามที่อยากจะได้ผักคุณภาพแบบนี้นะลองหาเวลาแวะมาเที่ยวงานเกษตรกำแพงแสนดูนะครับเขามีจนถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้นะฮะแล้วถ้าเกิดใครมาแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะเดินแต่ละโซนโซนไหนมีอะไรบ้าง ไปขอข้อมูลได้ไปขอสูจิบัตรได้นะฮะจากหน่วยงานประชาสัมพันธ์หรือว่ากองอำนวยการนะครับก็ลองถามน้องๆนิสิตนักศึกษาดูได้นะครับที่นี่เขาก็จะมีอำนวยความสะดวกมากมาย มีทั้งของทานนะครับของใช้ งานเกษตรนะครับเรื่องของปศุสัตว์ต่างๆ มากมาย หรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของโรคพืช คุณสามารถเอาโรคพืชต่างๆ เก็บตัวอย่างมา แล้วมาให้นักวิจัยเนี่ยทำการวิเคราะห์นะฮะดูได้นะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาฟรีเฉพาะถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้เท่านั้น นี่คือทั้งหมดครับของงานเกษตรกำแพงแสนครั้งที่ 26 ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ แต่ก่อนจากกันไปนะฮะคุณผู้ชมฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการเกษตรศาสตร์นำไทยไปด้วยอย่าลืมนะฮะกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณเองจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วย วันนี้เวลาหมดแล้วขอตัวไปช็อปผักก่อน เพราะเดี๋ยวผักจะหมดแล้ว สวัสดีครับ ไป จะหมดแล้ว เดี๋ยวเขาช็อปไปหมด เร็วๆๆๆ